จะ connect แล้วล่ะ นะ เนี่ยฮะ no internet นะครับ ผมดู information ปุ๊บนะครับ ตัว IP นะครับก็คือ 192.168.1.100 นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับที่อยู่บนหลังเครื่องนะครับ ผม ล็อกอินนะครับ เดี๋ยวผมล็อกอินโดยใช้ Chrome นะครับ แล้วก็ผมก็พิมพ์ management นะครับ 192.1.100 นะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ โอเค ผมใส่ username password นะครับ เป็น root admin นะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า management นะครับ หน้าจอเล็กมากเลย โอเค ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผม ลองใช้ ตัวนี้ดูนะครับ 192.1.1.100 นะครับ root admin นะครับ ผม control บวกนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เริ่มต้นนะครับ เราจะเห็นหน้า overview นะครับ หน้า overview แบบนี้นะครับ ซึ่งก็บอกข้อมูลของตัว OLT นะครับ จุดที่สำคัญก็คือ configuration นะครับ เราดูตรง VLAN IF นะครับ ซึ่งก็เป็น uplink นะครับ VLAN IF ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าผมมี VLAN IF 1 นะครับ BR1 interface นะครับ status up นะครับ IP เป็นแบบนี้นะครับ 192.168.0.157 นี่ IP ที่ได้มาจากตัวเราเตอร์หลักนะครับ ตัว สีขาวนะครับ ก็คือลิงก์นี้นะครับ เป็น IP นี้นะครับ แล้วก็ subnet mask ตรงนี้นะครับ ผมได้มาจากไหนนะครับ ลองดูตรง edit นะครับ ตอนที่ผม edit นะครับ ผมใส่ VLAN 1 นะครับ IP mode เป็น DHCP ก็คือรับมาจากตัว gateway นะครับ BR1 interface นะครับ เดี๋ยวผมลบแล้วก็ผมใส่ใหม่ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ผม add นะครับ 1 นะครับ โหมด DHCP นะครับ DHCP description ผมไม่ใส่นะครับ link down อยู่นะฮะ link down อยู่ เดี๋ยวผม refresh ดูนะครับ down อยู่ ลองดู gateway นะครับ gateway ผมใส่เป็น VLAN IF 1 นะครับ IP มาละนะครับ default gateway นะครับ 192.168.0.1 อันนี้ก็คือตัวลิงก์ที่เป็น uplink ของผมนะครับ ผม confirm นะครับ แล้วก็มาดู status ก่อนนะครับ ยังเป็น down อยู่นะครับ